เตรียมพร้อมไว้ก่อน เมื่อคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ควรทำอย่างไร หนึ่ง เก็บหลักฐานไว้ให้ดี เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจน ทำสำเนาหน้าหลังสลากไว้เป็นหลักฐาน จดบันทึกเลขงวดชุดไว้ให้ชัดเจน สอง อย่าเพิ่งบอกใคร เพื่อป้องกันผู้ไม่ประสงค์ดี และนำสลากไปลงบันทึกประจำวันไว้ได้ สาม เตรียมเอกสารดังนี้ ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ฉบับจริง บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต บัญชีธนาคารกรุงไทย มีหรือไม่มีก็ได้ สี่ เดินทางไปขึ้นเงิน สำนักจ่ายรางวัล สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนามบินน้ำ สามร้อยห้าสิบเก้า ถนนนนทบุรี ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้า ข้อควรรู้ เมื่อไปขึ้นเงินที่กองสลาก ไม่เกิน สองหมื่น บาท รับเป็นเงินสด สองหมื่น บาทขึ้นไป จ่ายเป็นเช็คธนาคารกรุงไทย แบบระบุชื่อผู้รับ หักณที่จ่าย สลากธรรมดา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สลากการกุศลพิเศษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคำนวณเงินได้ บุคคลธรรมดา ระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง สลากมีอายุสองปี นับจากวันที่ออกรางวัล หก ใช้จ่ายหนี้สินลงทุน เมื่อได้เงินมาแล้วก็ต้องอย่าลืมใช้หนี้ให้หมด นำเงินไปลงทุนเพื่ออนาคต แบ่งให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณ และบางส่วนก็ใช้จ่าย อย่าลืมทำบุญทำทานเพื่อสร้างผลบุญ เจ็ด แก้บนให้เรียบร้อย สำหรับใครที่บนไว้ อย่าลืมตามแก้บนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครแชร์วิดีโอนี้ ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามช่องข่าวเด็ดข่าวดังด้วยนะครับ